เบิ่งเอาหมดน้ำก่อนนี่
เบิ่งอุ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ตับหมดน้ำก่อนคำแรกแหกมัน
อุ้ย คักหลายคักหลาย
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับพี่น้องมื้อนี้ครับได้อันนี้พี่น้องโอ้ยพี่
เหมือนเดิม
มาเต็มเลยครับพี่
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ตับเบิ้งเบิ้งครับพี่น้องตับปู๊ตอนเย็นๆเลยประมาณมากเอง
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
คันแต่หน้าสามสิบกีบ เต็มครับพี่น้องมื้อนี้ ผักสดหลายอย่างครับเต็มสวนคือเก่า
อาหาร อาหารประจำซองเอาเขากลอง
โอ้เขานอนเลยพี่น้องเลยพี่
เดี๋ยว เฮ้ยมาปิกปิกบิกมาตีละ มาปิกเห็นยัง
มาเลยครับพี่น้อง มาเสียกับบ่าวเดชครับ ในกับก่อนกินก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้บ่าวเดชพากินเที่ยวนะครับพี่น้องนะ ตาแซ่บแม่งพี่น้องมื้อนี้ได้สดๆเลย เพิ่นว่าบ่าวเดชกับบ่าวมันมากหลายเพิ่นว่า จัดให้เต็มสูบเลยเนาะประมาณเนาะ
เบิ่งเอาหมดน้ำก่อนนี่
เบิ่งโอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ตับหมดน้ำก่อนคำแรกแหกมัน
โอ้ย
โอ้ยน้ำลายไหลอีกแล้ว เบิ่งกันนะ แท้หรือปลอม
โอ้ยเสียงสด จะแสบเลยเนาะ <laughs> มา โอ้ยพี่น้องเลย
เฮ้ยของแท้
ตับหวานป่ะ
หวาน
น้องมาพี่ อื้อมันปกเลย อืม อืม น้องน้องมึง ตื้อ
พิเศษครับ
เต็มปากเต็มคำ
พิเศษพิเศษ
โอ้ย คักหลายคักหลาย
อืม สวัสดียอด บางเบิดสวนนี่เขาครับ สวนเบิดผักละบาด <laughs> ประกาศหินครับ ของแท้กับเนื้อ ต้นสีเอาบริซอยสีก็เลย
เมนูเด็ดประจำสองพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่เนาะประมาณนึงเนาะ
ขึ้นนิดนึง
อืม ฉันแค่หน้าเบิ้ง อืม
อันแท้แถวนี้ขาดเบิด
อืม
บ่าวเดชยำครับ เบิ้ง เนื้อห่อพริกเบิ้ง
อืม
เป็นยังไง เด็ด
โอ้ตอนเหนือตอนยังไงเลย
เห็นมันข้ามตาเหลืองอ่ะ อืมดี ห่อเลย พันกับพริกเลย
อืม อ๋อ ยอดเนาะ
แซ่บคือเก่า
อืม
กินงามใดก็แซ่บคือเก่า มันนี้มีแมงวันเด้อมัน
อืม โอ้ยคันแทนาไหม ขาดบึ้มมาละมึงเนี่ย พี่น้องนักเกาหลีไว้นะครับเด้อ เนาะ
อืม
เอาไม่ถูกใส่ เกาหลีเนี่ยสปปลาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ทั้งในและต่างประเทศ
อืม
ขอบคุณหลายๆที่ตาม
อืม
รับชมกันมาเรื่อยๆ
เอ้ยเจ็บพักเว้ย
ผักสดแห้ง มีหอน้ำ <laughs> สดผักแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องโอ้ยครับ ตอนเหนือประมาณ ที่เด็ดที่เรา
เนื้อห่อพริกครับ
อืม
นี่
พี่น้องบอกให้ ยังว่า คนแก้วเพิ่นเบิ่งเนาะลืมเนาะ ข้างหน้าเนาะประมาณเนาะ คนแก้วเบิ่งแล้ว เบิ่งเอาแต่ขั้นแท้หน้าเบิ่งเป็นไงวะ ขาดบ่น้อยเนาะกึดๆบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย อืม ก็ อืม
หวานกลมกลม
เผ็ด
<laughs>
ตะกี้เพิ่นมาเลี้ยงงัวไก่บ่าวเดชกับบ่าวหมาในพี่น้อง เดี๋ยวนี้จักเพิ่นไปเลี้ยงทางไหนเพิ่นย่านมันจัก
อยากตับงูเสีย จกเลยแล้วจกแต่ตับมากินเลย
อืม
วันนี้ยินเสียงปากกะแลง
อืม
<coughs> ผักสดครับสดแห้ง สดจนน้ำไหล อืม ออกดัง
การหินบ่
อู้
เออ
ดอกนี้
วาซาบิวาซาบิ
ตาแตกเลยครับ
อืม เอา อืมสองติดต่อมั้ง
ดอกสุดท้ายมาหาเสียงดังฟื้อเลยเว้ย ออกดัง
อืม
โอ้พี่โอ้มันลบอยู่พี่
แม่อืม
มาพี่ แม่ง สามสิบกีบ
พี่น้องเอ้ย อืม
เจ้ารสเด็ด
เอา อืม
มาแล้วคนสวนเฮา
อืม
มาแต่ไห้ นะ
อืมลวกเลย
<laughs> หลับนั่นหน้าเลย เอา
โอ้ยเผ็ดแห้ง
เหลืออีกคนละอัน
อืม อืมไม่ต้องจับ อ๋อ
หอมนี่บ่
อืม
เอาพันกันเบิดเป็นจังได
อืม
ได้อยู่บ่
ได้
เอา สูตรใหม่ หอมพันหอมพันเนื้อ
อืม
ออกดังหึ่งอยู่เนาะ
อืม อืม เยอะ เยอะ
ออกดังออกดัง
ทำเนี่ย เออ อร่อย โอ้ยพี่น้อง ยินดีครับ ที่เด็ดเนาะประมาณเนาะ แซ่บไรเบิดทุกอย่าง แซ่บแห้ง
เหลืออยู่อันหนึ่ง
เออ
เหลือเขียง
โอ้ยพี่น้อง ซอยจุครับที่เด็ดประจำสองเนาะประมาณเนาะ
ครับ
แซ่บๆอยู่หน้าคือเอาพี่น้องผมจ่าดีๆ จังไรบ่าวเดชก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามนะครับครับรับชมให้กำลังใจบ่าวเดชพากินเที่ยวนะครับนะ จังไรก็ให้กำลังใจกันสิต่อไปเรื่อยๆนะประมาณเนาะ
ครับ
ครับจังไรคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าพรครับบ่าวเดชพากินเที่ยวครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ